ไปดูที่จีนกันต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามปูพื้นหลายๆประเทศแล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจ ว่าเงินมันจะไหลไปที่ไหนบ้างนะครับไปดูที่จีนนะจีนสภาพเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะตอนนี้เนื่องจากอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยกระจุยกระจายนะครับเกิด carry trade ครับเพื่อนๆนะครับ carry trade ก็คือการ ไปกู้เงินเป็นหยวน เปลี่ยนเป็นดอลลาร์แล้วเอาไปฝากที่อเมริกานะครับเป็น carry trade แบบนี้การทำแบบนี้ทำให้ค่า DXY แข็งแกร่งขึ้นนะ เพราะว่าคนไปถือดอลลาร์เยอะขึ้นนะถือเป็นหยวนไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับล่าสุดเนี่ยเจอ carry trade แบบนี้ไปบ่อยๆเนี่ย จีนไม่ค่อยสบอารมณ์นะฮะถึงแม้ว่าอัตราส่วนระหว่างเงินหยวนกับ DXY เนี่ยมันจะต่ำนะไม่ค่อยมีผลกับค่า DXY เท่าไหร่เพราะว่า สัดส่วนของเงินหยวนมันน้อยแต่ว่ามันก็คือการเสียดุลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ Big Four State Bank นะครับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดนะ4 state นะฮะ Big Four เริ่มแล้วนะครับออกมา cut dollar deposit rate นะครับถ้าคุณฝากเงินด้วยดอลลาร์เนี่ย deposit rate ต่ำลงนะครับตอนนี้ต่ำลงจากปกติเนี่ย deposit rate the biggest client นะอยู่ที่ประมาณ 6% อย่างนี้นะโอ้โหมันเยอะจังวะนะครับก็ไปเหลือประมาณสัก 5.7 นะครับตัดลงมาเพื่อที่จะลดแรงจูงใจแล้วกันนะครับเรื่องของการ ฝากดอกเบี้ยแบบนี้นะแล้วก็มีการดุงหยวนหลายๆส่วนนะครับ ก็เราเห็นจีนเข้ามามีนโยบาย sanction เข้ามาแทรกแซงค่าเงินอะไรแบบนี้อยู่ตลอดแหละเนี่ยก็ต้องคอยดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยทางอเมริกาก็ยังคงจะเพิ่มดอกเบี้ยต่อไปนะฮะ <laughs> หรือเปล่า ยังมีแนวโน้มว่า ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอดู FOMC ข้างหน้าแล้วกันนะถ้าไม่เพิ่มก็ยังไม่ได้ลดตอนนี้ก็ยังแค่คงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นภาพที่สูงอยู่ DXY ก็ยังสูงนะแสดงว่าคนก็ยังเชื่อมั่นในดอลลาร์นะครับในระยะสั้นระยะยาวก็ว่าไปนะก็ว่ากันตามเนื้อผ้านะ พอผ่าน debt ceiling แล้วดอลลาร์มันก็ดูดีขึ้นประมาณนั้นไปเราไปดูต่อนะครับเจมี่ไดมอนด์ครับออกมาพูดนะครับสอดรับกับ หลายๆมาตรการนะเมื่อกี้ผมรายงานไปแล้วว่า Squire เนี่ยเตือนนักลงทุนนะหรือเตือนสถาบันการเงินของสหรัฐที่จะไปลงทุนในจีนนะครับว่าระวังให้ดีนะระวังเรื่อง politics คุณอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องตรงนั้นได้นะครับล่าสุดเนี่ยคุณเจมี่ไดมอนด์ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะว่า US เนี่ยหรืออเมริกาทำถูกแล้วนะที่จัดหนักจัดเต็มใส่จีนแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เล่นเกมไม่แฟร์อะไรก็ว่าแบบนี้คือคำพูดของคุณเจมี่ไดมอนด์นะฮะ กลั่นแกล้งนะประมาณว่าบริษัทจากอเมริกันโดนเยอะกว่าบริษัทอื่นอะไรประมาณนี้นั้นก็ อเมริกาต้องทำเนี่ยถูกต้องแล้วนะต้องบี้นะอะไรประมาณนี้นะฮะก็เนี่ยเจมี่ไดมอนด์ US is pursuing right strategy on China นะครับทำถูกแล้วนะใช้นโยบายที่ถูกต้องแล้วกับจีนนะประมาณนั้นแล้วกัน